ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพอดีไม่ได้อัดนานหน่อย ไม่บ่ายนะ ไม่สบายตอนนี้ติดสอบนี้สอบเสร็จแล้วไม่ได้เสร็จเดี๋ยวมีพรุ่งนี้ อีก แต่ ขอเล่นก่อน นะ รู้สึกว่าช่วงนี้แหละ เขาแหลกเพื่อนเอื้อ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะจนอยู่นะมีตังค์ไม่พอแค่ โอ้ my god ในใครในทีมมันช่างมันเถอะนี่เพื่อนผมคนนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ แม่ ซึ่งผมมี legendary 3ตัวนะครับ ตอนนี้เราจะไปตอน legendary อันนี้น่าจะเป็นแบบเล่นๆนะไม่มีอะไรทำครับเล่นแบบขำๆเพราะว่า ตอนนี้จะเป็น1/5ใช่1/5ไม่ใช่ปไม่ใช่มไม่ใช่ม 1/5 ม 1/5ไม่ใช่ เป็นแบบ มีแค่5ตัวนะ ง่ายๆ ต้องกินโอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ ไอ้มันหายดี จริงแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ของผมกากที่สุดแล้ว มันทำได้ง่ายๆเลย ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย เจออย่างเงี้ยแป๊บเดียวตายตรงนี้เก่งสุดแล้วนะ โหดมากนะจุดนี้ จุ๊บจุ๊บ ไอ อ้าวดีเฟรมไม่ได้ เซเลน่าเนี่ยโปเกมอนเลยไม่ใช่แล้ว คนละตัวกันนะไม่เกี่ยวเลย ในทีม โอเคได้ตังค์แล้ว เดี๋ยวพอเล่นจบ3อันนี้ก็จะจบคลิปแล้ว ไม่ก็ไปทำอะไรเล่นนะไม่มีอะไรทำเล่นแบบขำๆนะ เฮ้ยเป็นดาคอสมาที่ นี่เป็นดาคอสนะเราไม่ได้เจอกันนานนี่ได้ข่าวว่ากากขึ้นเพื่อนรู้สึกว่าตกอันดับนะเพื่อนนะ ตอนนี้อันดับที่1เป็นอีหมอนี่แล้วนะได้มาแล้วโอ้โห ได้จากวาช็อปนะถ้าใครมีทีมก็จะรู้ แล้วก็ก่อนที่จะมีทีมต้องมีบัตร legend ก่อนนะครับ ไม่งั้นมึงก็อย่าหวังว่าจะรู้จัก ว่าอีหมอนี่นะครับ เป็นดาโคสไม่ค่อยเก่งไงกากมาก ไอโย นะครับตอนนี้นะครับณจุดนี้เราไปทำไมนะ โอ้ยทำไมมันแหลก ขอโทษสำหรับความแหลกนี่ ขอโทษสำหรับความแหลกมากนะ ว่า แหลกเสียมันดู Wi-Fi คลิชเนี่ย ซึ่งพูดไปพูดมาก็3 นาทีนี่ คิดว่า8จุดนี้ แล้วมันไม่ให้เพชรหรือว่าให้แต่ตังค์ อะไรฟูดันเจนโอ้ยฟูบุรัสโคตรเกลียดวิธานี้มาครับโชว์ สมรรถภาพแล้วคนดูดูหน่อยอย่าแลกนะ โชว์สมรรถภาพโหดมากครับท่านี้ ยำรับด้วยดีครับโอ้โหมาแล้วท่านี้ 1 2 3 4 5 อ้าว ความจริงต้องแบกครั้งไม่ใช่เลย รอก่อนนะเฮลเลสไม่ใช่เฮลเลส มันมีฝาแฝดชื่อเฮลเลสนะครับ แล้วก็ ใครไม่รู้จัก MONSTER LEGEN ก็ดูไปนะเผื่อสนุกผมก็ดูเพื่อนเล่น แล้วก็ดูฝรั่งเล่นนะเห็นสนุกดีก็เลยมาเล่น ไอ้ยากาด เดี๋ยวสุดท้ายที่เราจะจบคลิป อย่าแลกนะสุดท้ายเนี่ยก็ร้องละอ้าวดี ตัวคิดมากน่าเกลียด ไอ้นี่มันด่านดิน โค ไม่อยากดูก่อน รีเจนอ๋อไม่ใช่รีเจนนะเนี่ย อ๋อนี่ก็ไม่มีเจนนี่นะ ทีมผมนี่รีเจนหมดแล้วหมดตรงหน้าเรา โฉดมากนะจุดนี้ ตอนนี้นะ อ๋อเราจะตีได้ก็เนียนบีสไปแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหครับไอตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ครับหน้าเป็นคล้ายเป็นดักกันนะครับ ต้องจะลบใช่ไหมนะ ก็ ฆ่าไม่ได้ ช่างมันเถอะ ขอเอาท่านี้ก่อน บินไปจุ๊บๆมันเลยอ้าว กูไม่น่าใช้เลยแม่งแหลกมาก ท่านี้แล้วกัน ถ้าไงเดี๋ยวเอาเมื่อกี้จัดการมันแล้วก็แนนเบสมานี่ นะประกัน100%นะ มันแต่ผมไม่ความโชคดีมาเนี่ย ช่วงนี้ก็เสียงแหบไม่ค่อยบายเลยไม่ค่อยสบาย อ้าวสวัสดีจะไปเนี่ยวันไหนน่าเกลียดขึ้นเนี่ย เงียบ จังหวะ เสียงปลอมไม่ค่อยได้แล้ว เจ็บคอจะได้เพชรอยู่แล้วเนี่ย ได้วินเทอร์มิด สำหรับคนที่เล่น MONSTER LEGEN ทุกวันจะเห็น แค่คอมเมนต์ จะเห็นสิ่งนี้นะครับ ตลกมากโจต้า ตัวน่าเกลียดน่าจะดูดิ ไอที่มันเขียน MONSTER LEGEN น่าเกลียดน่าในแพนด้าปู ตอนนี้กำลังซื้อตอนนี้เวล32อยู่นะโอ้โหนะจุดนี้ คนที่อยากเวลอัพแนะนำให้ไปเล่น แนะนำให้ไปเล่น Monster Dungeon ตอนที่ผมอัปเกรดได้นะนี่หว่า ให้ไปเล่น Monster Dungeon ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยว สำหรับวันนี้นะผมมาแป๊บเดียวก็ขออภัยกันด้วยนะครับที่อัพช้าก็ไม่เพราะอะไรครับติดสอบนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับลาก่อย